วันนี้จะเป็นการแข่งขันของทีมสวอนอีกครั้งกับทีมยูนิคอร์นทีมที่มีเด็กฝึกถูกหักคะแนนไปแล้ว1คน และเมื่อครบ3โชว์ของวันนี้รุ่นพี่ทีมฟ็อก
โดนหักคะแนนก็ต้องใส่ป้ายแดง
จะเป็นผู้ตัดสินว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะ
Summer Party
แอลกอฮอล์ฟรี
Alcohol free มีสารวัตรนักเรียนด้วยนะ
เออ เลิศ
ฉันจะโดนหักอีกไม่ได้ เพราะแขนฉันจะแดงสองฝั่งไม่ได้
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา
เอ๊ะ attitude
อู้
อยู่กับการไม่มี
attitude พุ่งมากเห็นไหม
โอ้มองกล้องเลย
ค่า
ตาน้องแบบ
นะ
ฉันเดินหลงทาง
เท่
กลางผู้คน
ชีเท่คนเนี้ย
สับสน
ใช้หน้าเหรอ
วุ่นวา
ใช่หน้า น้อง
ย
แต่หน้าเหมือนกังวลยังไง
เท่ดีอ่ะ
หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
ไม่รู้
อู้ลาล่า
เมื่อเธอ
ท่อนต่อไปต้องแรปแล้วแหละ
นั้นจากฉันไป
มองท้องฟ้าอย่างเงี้ย
เมื่อ
อ่
เออ
ไม่
า
น้องแมว
มีเธอเหมือนก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
เหมือนก่อนขาดเธอ
อ่า
ได้เหมือนกันนะ
มึงมองท้องฟ้าได้สดิ้งมากกูชอบ เอ๊ะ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  Last summer
Last summer,
เอ๊ะเอ๊ะ
yeah, summer,
เอ๊ะ
last summer,
เอ๊ะเอ๊ะ
last summer,
เออเออเออ
last summer,
Only me
คิดถึงอยากจะสักวัน
เอ้
ก็
ปอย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 
อ๋อ
เรื่องกัน have fun I like it like it baby เพิ่งจะรู้ว่าตอนนี้ก็เริ่มเหงา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เพราะไม่เหมือนเธอที่มันมองแต่หน้าเขา
เอ๊ะ
ยังไม่คิดฉันก็ยังได้คิดแต่เรื่องของเรา No I move on
บูติบอม บูติบอมบอม
ชอบชุดหมา
I
เนาะ
ชุดพานรันเนาะ
หยุดหัวใจ
เต้นได้อ่ะ
เทเลทับบี้นะถ้าเราใส่อะ
เดินต่อไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา
เพื่อนหนุนสวยมาก
โอ้เท่มาก
เออเออน้องฝ้าย
โอบกอดหัวใจ ความเศร้า
เลิศ
ฉันเดินหลงทาง
โอ้ เดินหลงทาง
เออ feeling ต้องเพลงนี้
สับสน
feeling ต้องเพลงนี้
วุ่นวา
เย่เอ
ยหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
โอ้สวยมาก
เมื่อเธอมาจากฉันไป
SNSD โซยอชิแด
เรือนของเราฟ้าไม่
ชอบท่า
ไม่มีเธอเหมือนก่อน
เลิศ
ขาดเธอ
แอลกอฮอล์ฟรีวะ
เออ
Oh, oh, oh.
เออ
อ้าว ปล่อยมันตู้ไปคู่กับ feeling เลย
มาโบมาโบ
เออ
อะไรในมืออะ
โซนสวยมาก แม่เขาสวย
โอ้ center
เออจะแม่ไฮโน้ต ปอยมันเลิศ
เออ
ผมพันเหรอเชิด
เออ
ผมพันเหรอเชิด
เออ
สดใส
โหพันช์
ลาลากันเลย
และนั่นคือโชว์จากน้องๆทั้ง
มึง แล้วถ้าแบบ
ไม่แล้วขาอย่างงี้
ใช่
เตรียมไปฟิตเนส ถ้ามันแบบว่าสลิดอะชอบมันแบบ
สลิด
ตอนท่าที่ทำแบบสั่นขาเมื่อกี้ข้างหลังอ่ะพุ่งออกมาเลยนะ
มีความเดินแบบ
ใช่แล้วแบบ มันเลิศ
สดใสซาบซ่า summer มากๆถามรุ่นพี่ดีกว่า
ต้องชม Swan ก่อนนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้แต่ว่าลายเต้นหรือว่าอะไรมันดูแบบมันดูสวยงามมากเลยมันดูพร้อมเพรียงมันดูมาเป็นกลุ่ม สำหรับยูนิคอร์นนะครับลาล่าสวยมากวันนี้ก็คือแบบโดดเด่นออกมาแบบ ดูสง่ามากนะครับแล้วก็คนอื่นๆก็ สุดยอดแฮนน่าเท่มากแฮนน่าตอนที่ออกมาร้องข้างหน้าแล้วมีท่าเนี้ย นะแบบ คือถ้ามันทำปกติมันก็จะดูแบบก็โอเคแต่พอมันมี inner ที่แบบ นึกออกไหมมันก็จะแบบมันเท่มากๆนะครับผม
เดี๋ยวชอเลยหนึ่งสองสาม
จิว หนึ่งสองสาม
ฉันนั้นหลง
เนี่ยเราหลงแล้วหลงทางจริง
ผู้คน
สับสนวุ่นวายไปดู
Let's go Let's go Let's go Hey Hey Hey
เธอไม่เจอผู้ใด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกสาวนักเรียน
มาเจอฉันไป
บอกแล้วสับสนวุ่นวายจริง สับสนวุ่นวายจริง
นี่แหละ
ทีมยูนิคอร์นเลยครับเป็นยังไงบ้างครับโชว์จากลูกทีมเราเมื่อสักครู่
ภูมิใจค่ะน้องโมบาย
โมบาย
ชอบชอบชอบคือรู้สึกว่าถึงจะเป็นเพลงที่แนวกุ๊กกิ๊กถึงเป็นเพลงแนวแบบ fierce you สามารถที่จะปรับได้เข้าหาหมดเลย
ฉันเป็นคนจริง
แล้วรอบนี้เราจะมาเจอกับโชว์ของทีมยูนิคอร์น
เปลี่ยนชุดแล้วหนึ่ง
เอาใจช่วยนะ
ไชน่า I'm your superstar.
ใจบางใจบางแล้วใจบางแล้ว
ชุดเท่มาก Black and White นะครับยูนิคอร์ในโชว์นี้ ซึ่งน้องชัยนาครับ ที่มีปลอกแขนสีแดงเนี่ย เพราะว่าโชว์ที่แล้วเนี่ย เราเป็นคนที่ถูกหัก
อย่าย้ำค่ะพี่อย่าย้ำ
แต่ไม่เป็นไร คราวนี้ทำให้
สวยมากชุดสวยมาก
พวกเราจะเอาใจช่วยนะครับ
เย้
ตาสวยมากอ่ะ
สู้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 
พี่ตาสวยมาก
น้องอาจจะโฟกัสที่โชว์นี้
และทีมยูนิคอร์นครับโชว์ครั้งที่แล้วนะครับ
ฤดู
ได้ทำโชว์กับรุ่นพี่สแตมไปแล้ว เพราะฉะนั้นโชว์นี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับยูนิคอร์นโชว์นี้จะ featuring กับพี่หวาน
มาละ งานเต้นรำหน้ากาก เออ ยากเลยทีนี้ Attitude มันทะลุหน้ากากมาเลย Attitude อ่ะ
เฮ้ยแม่
ไป
จบไปแล้วไปแล้วหมดไปแล้ว พอได้แล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว
บอย
ได้ไหม
เนี่ย สวยมาก
เฮ้ยวันนี้ลาล่ามา
ฉันแพ้เป็นเธอ
ว้าว
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรัก
แมวมาก
แค่ความรัก
Yeah เบา
ผ่านไปเหมือนของเขาแค่
โอ๊ย
ถึงทุกครั้ง
โอ๊ย
ฉันหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่นั้น
โอ้
ที่มันไหลแค่นอนพักไม่ นานมันก็เสีย
อัดเสียงมาดีมาก
หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่
ว้าว
แค่
ข้าวเช็ดน้ำตา
จะตื่นจะตื่นจะขืนจะพูดเพื่อ เราก็จบกันแล้วก็เลิกกันลาไม่เยื่อไม่ใยก็ไม่เหลือยังจะมาพูดยังจะมาบอกยังจะมาหลอกไม่เชื่อหรอกไม่ฟังหรอกไม่ฉันจะออกไปไกลๆออกจากชีวิตฉันไปไม่สนหรอกกลับไปซะเถอะตอนนี้ฉันมีชีวิตที่ดีมีแฟนคนใหม่ที่ดีกว่าเธอละไม่ต้องห่วงกับเรื่องที่
โอ้นางออลเราเดอร์เนาะ
เสียน้ำตาเสียเวลาธรรมดาก็กวดน้ำเธอละ
เอ๊ะ
ก่อนไม่เคยสนใจตอนนี้จะมาอะไรนี่ทันไหม นี่ทันไหมกูใช้เวลาไปทำให้มีค่าดีกว่ามาพูดมาจาให้เสียเวลากับคนบ้า
โอ๊ย เตะกล้องไปเลย
เมื่อเธอไม่เป็นไร
มาแล้วตัวแม่มาแล้ว
แต่จำไว้ รู้ไหมว่าเธอได้ทำพลาดไปแล้วแค่ความรักที่
ใช่น่าสู้
แค่ความรักหนึ่งผ่านไป
ชอบเสียงอะ
มึงต้องเข้ากันถึงทุกครั้งสุดจนหมดแรงยังไงคงจะมีบางที่มันก็แพ้ ก็แค่น้ำตา
ชอบท่าน้ำตาที่มันไหลมาก
ผ่านไป แล้วมันก็เสียไป มันก็เสียไป
เอ๊ะ
ที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่ แค่
เออเลิศ
ไม่แคร์จริงๆอ่ะปอย ขนหัวลุก ไอ้ไอ้ไอ้ สวยมาก
สวย
พลัง
และนี่คือโชว์จากทีมยูนิคอร์นและวาย
เลือกเลย
เหมือนสลับ Frog กับยูนิคอร์นอะเพลงอะ
เออเนาะ
เข้าใจปะ
เออเมื่อวีที่แล้วปะ
เออ อันนี้ก็คือแบบ Frog
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียใจแต่ไม่แคร์
เสียใจแต่ไม่ปึ้ง คือแบบ เข้าใจไหมดีจังดีหมดเลยอ่ะ ดีหมดเลย
ดีหมดเลย แต่ถ้ามันต้องเลือกอะเนาะลาลา
รารา
ลาลา รู้สึกว่าออร่าก็คือออร่าจับอยู่นะ แล้วก็เสื้อผ้ามันขับผิวน้อง แล้วก็ตอนท่อนที่น้องเนี้ย ก็ดีไงเออ ก็ให้น้องหน่อย week เนี้ยอยากให้น้อง
เลือกเลยค่ะ
ของเฮง
แค่น่าแน่
ใช่ เฮงเฮงเลือกไชน่าถึงแม้มันจะมีบางจุดอะที่เราสามารถติได้อะไรเงี้ย แต่เฮงชอบ inner บางอย่างของไชน่าในการร้องเพลงนี้ มันสามารถส่งมาถึงเราได้อะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบไปยกเพลงนี้ให้ไชน่าละกัน แต่จุดที่เฮงไม่ชอบคือเหมือนน้องโดนติเรื่อง inner มันอาจจะดูแรงเฮงอยากเห็นตอนที่น้องแรง รู้สึกว่าน้องเหงี่ยมอายไปนิดนึง
เกรง
เออ ถ้าเกิดน้องแบบใส่สุดของน้องเฮงว่ามันน่าจะ perfect มาก โดยรวมก็เลยให้น้องไชน่า
ไชน่ามี story โดนหักคะแนนเสียใจแต่ไม่แคร์เข้าใจปะเออ มันก็มี content ของมันอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
ฉันให้ปอย ฉันรู้สึกว่ามันพุ่งเพลงนี้น้องร้องดี
ข้าน้อยก็ซื้อคอเลือกน้องฮันนาเนาะเพราะว่าข้าน้อยก็เห็นน้องฮันนาน่ะตั้งแต่ถือหน้ากากอยู่ตรงกลางเลยออร่ามันพุ่งแฮงว่ายางยางมาเขายางมาอยู่ตรงกลางปุ๊บ
แล้วก็สะบัดทิ้ง
แล้วก็แบบเชิดก่อนแบบกูคือฮันนาฮันนาจะเป็น4EVE อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ทิ้งไปไงที่เป็นโอ้สะพึ่ง
อีเมลมาได้ตรงนี้
มากแฮงมากหลายมากน้องฮันนาแฮงแล้วทุกครั้งที่น้องมาร้องอ่ะเวลาน้องน้องร้องเสร็จน้องก็จะมีจริตไม่ใช่จริตกรูนะเป็นจริตแบบเชิดแบบ เนี้ย แล้วก็เดินออกอะไรเงี้ย
แก่แล้วก็
เออร้องเสร็จร้องเสร็จสะบัดสะบัดแต่มันได้ร้องเสร็จสะบัดเดินออกร้องเสร็จสะบัดเดินออกร้องเสร็จสะบัดเดินออกอะไรเงี้ยธรรมกาย
ธรรมกะ
ฮันนา รู้เลยกระเทยสร้าง
อ๋อ
มันดี
มันดื้อ
เมื่อกี้ที่เต้นด้วยอ่ะรู้สึกถึง energy ของน้องๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ทำได้ดี
พี่หวาย
อยากที่จะ บอกน้องๆว่า น้องๆพัฒนาขึ้นมามากๆๆจริง ๆ เห็นตั้งแต่ตอนซ้อม มันตื้นตันใจมากที่น้องๆทุกคนเขาเรียกว่าไงให้ความพยายามแล้วก็ความตั้งใจกับโชว์นี้ของพี่กับเพลงพี่ เหมือนเพลงนี้ฮาวายรู้สึกว่า ไชน่าทำออกมาได้ดีจริงๆ แล้วก็ expression อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการที่ว่าได้หักคะแนนไปรอบที่แล้วหรือเปล่า แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันทำให้หนู strong ขึ้นมาจริงๆ
มันฝากให้ไชน่าเดินมาอีกก้าวหนึ่งในวันนี้
ใช่ เยี่ยม
ขอบคุณพี่ทีมยูนิคอร์น เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆหวังว่าน้องๆได้ไปปรับใช้ในโชว์ต่อๆไปนะครับ พี่สแตมไหวครับถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษากันได้เลยครับ
หลังจบโชว์รุ่นพี่ประจำทีมจะต้องเลือก trainee หนึ่งคนที่ทำโชว์ได้โดดเด่นที่สุดให้เป็น
ไชน่าจะขึ้นมาขนาดนั้นเลยเหรอ
MVP เพื่อการันตีว่าจะไม่ถูกหักคะแนนในช่วงท้ายของรายการ
แต่ถ้าให้หน้าได้
พี่ลาล่าหรือเปล่าเพราะว่าบุคลิกพี่เขาน้ำเสียงของพี่เขามันค่อนข้างเข้ากันได้ดีกับเพลงนี้มาก
ก็
อาจจะเป็นน้องแฮนนาหรือว่าน้องปอยหรือเปล่า เพราะว่าปอยเขาเป็นคนที่มี inner แบบมาเต็มทุกโชว์อยู่แล้วแฮนนาก็คือแบบน้องเขาหน้าหวานอยู่แล้วอะแบบขึ้นกล้องมาก
ไฮแฟชั่น
ในใจหนูคิดว่าไม่ปอยก็ลาล่าค่ะ
ไฮแฟชั่น
เดี๋ยวว้าว
ทีมยูนิคอร์นเชิญเลือกครับ
เราต้องเลือกคนหนึ่งเนาะ
ใครอ่ะ
เขาคือ
ใช้มากมาก
เขาเลือกเราไม่ได้เลือกเรา
ใช้ได้
รู้สึก feeling แบบ wonderful ซึ้งด้วยอะเพราะว่าพี่หวายมาเขามาคอมเมนต์เราแล้วก็ช่วยเราตลอด เราก็รู้สึกดีใจที่ทำให้พี่เขาภูมิใจในตัวเรา
MVP ประจำสัปดาห์ลาล่า ใส่เลยใส่เลย พี่หวายครับทำไมครับทำไมถึงเป็นน้องลาล่า
หลังจากที่ได้เคยให้คำแนะนำกับน้องลาล่าไป น้องลาล่าเอาไปคิดทบทวนและเอามาใช้จริง ๆ ในวันนี้ เห็นตั้งแต่ซ้อมใหญ่แล้ว แล้วจนโชว์เมื่อกี้คือแบบ ออกมาหมดเลย inner ทุกอย่างการเดินแม้กระทั่งการเดินเอียงซ้ายเอียงขวามือมันชัดมากจริง ๆ วันนี้ ขอบคุณที่ทำโชว์เพลงเสียใจแต่ไม่แคร์ให้ดีขนาดนี้ค่ะ
เย้
ให้
น้องลาล่าครับ
ไม่ติด
รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ได้เป็น MVP ประจำโชว์เลย
ก็รู้สึก <laughs> เสียงสั่น ก็รู้สึก ดีใจมากๆ คือ จริงๆ ทุกคนในทีมเราตั้งใจซ้อมแล้วก็ทุ่มเทกับทีมนี้มากๆเลย คือทุกคนอยากให้เพลงมันออกมาดีที่สุด
สวยมาก
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้สำหรับทุกๆคนที่ช่วย support มาทุกอย่างค่ะ ขอบคุณมาก
สวยมา ก
สัปดาห์นี้น้องดอนจะต้องทำโชว์กับพี่ก้อง
หัวหน้าชนเผ่า
มา
ไป เอ๊ะ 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 โอ้โห
เต็มที่อ่ะ
เขาให้แล้ว
ผมแบบยาวมาก
แต่ว่าฉันเองก็ไม่สนใจ
นางเอกนางงาม
ไปตรงไหนไม่ต้องมาวุ่นวายฉันเอง
เอ๊ะปันปัน
ได้แต่ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่า
สวยมาก
ได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้
ผมแบบ
Baby baby
เออ feeling เลย
ฉันเองก็รู้ว่าฉันต้องไม่มีชนะ
ว้าว
เอาจริงๆ
เอาไปออกเราเด้อ
บางทีที่กันเลยเป็นนิดนี้ที่ทำไม่ได้คิดผมมาคิดกับสารสีอยากจะขอกับเธอสักทีได้โปรดมาเธอนะคนดี
เอ๊ะ เลิศ โอ้ ชอบท่าโอ้เมื่อกี้เลยอ่ะ เออแก่นมาก โอ้
ยังเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ใช้ของฉันที่แทงหัวใจตอนเธอเพื่อนให้ว่าจีตอนเธอจะไปก็ทำไม่สีแต่ทำไมมาอยู่คนเดียวต้องนั่งกินเหล้า จริงอย่างที่เธอเคยเล่าว่าผู้ชายมีเขาแต่ในปากมีหวานปาก ไม่ใช่เรื่องมีตอนมีเฉาเฉาแต่ดอกฟ้าเธอรู้หรือเปล่าที่หมาเพราะมารัก
ก็มันเถอะนะหากเธอจะกินไม่ลงเอาแต่นั้นมองแต่ชุดของเธอกับยกทรงมันอาจว่าวนไปสักหน่อยในใจผู้ชายดูอารมณ์ ผู้ชาย
สับสนวุ่นวาย
คอใหญ่คอใหญ่
อายคือขึ้นประกวดนางงามได้เลยอ่ะ ผมทรงเนี้ย ไอ้ยา เออ อ้าว อ้าว
ฝั่งซี่ไปอ่ะ
ยากมาก
ยาก
ฉันได้แล้ว
ฉันได้เหมือนกันคือฉันเอาเป็นว่าฉันพูดถึงน้องเขาไม่ตลอดฉันอยากจะให้เขาเลยฉันได้ไม่ได้ฉันไม่รู้ฉัน feeling กันเนี่ยฉันไม่รู้เพราะฉันพูดถึงน้องเขาบ่อยมาก
feeling แบบเตะตามากเลย
ใช่ฉันมองไม่มองใครเลย
feeling ลูกหนูกินซีนเพื่อน
feeling ในใจ
คือการถ่ายทอดของ feeling ขังสามารถฆ่ากระเทยได้
ถูกต้อง
น้องไม่ได้มาแค่ตัวน้องมันหน้าด้วย
inner น้องมาแรงมาก
เต็มขึ้นแพ็กอะ
คือทุกคนตั้งใจ ทุกคนตั้งใจหมดเลย
ใช่
เออ แต่เราชอบ energy feeling ตรงที่แบบ
มาสิมึงมา
3 นาทีเหมือนแบบกินM150มา10ขวด
จริง
feeling energy แบบล้นมาก I love
เออ feeling คือลูกหลานเรา ให้ feeling หมดเลย
เอาเหรอ
ให้อาอายอาอายเตะตา
อายรับด้วย
แป๊บนึงนะมีคนเตะตามากกว่า
มันมีช็อตหนึ่งที่อาไอร้องแต่ feeling
feeling อยู่ตรงเนี้ย feeling อยู่ตรงเนี้ยแล้วไออยู่เนี้ย feeling อยู่
ตอนแรกอะเห็นอาตอนแรก
จะเห็นอา
ตอนแรกเห็นอาไอแต่อะไรแบบข้างตา
เออจริง
feeling มาครึ่งนึง
ตอนแรกจะเห็นอาอายใช่ไหมแต่อย่างเงี้ย เหมือนโดนผลักอะเหมือนอาอายโดนผลักเงี้ย ขออยู่บ้าน
คือตอนแรกกูอ่ะเลือกผันแต่ว่า ทุกอย่างหันพี่ขอโทษ มันมีอะไรที่เตะตาพี่ จนพี่ต้องเปลี่ยนใจหนู พี่วันเนี้ยพี่เลยต้องให้ feeling
ตบมือให้น้องอ่ะ
เออ
เก่งมาก
เออ
เก่งนะ
คนเดียวเท่านั้น
หนูรู้สึกว่าพี่เกื้อ ไม่รู้ว่าพี่คือมันมีท่อนหนึ่งอะที่พี่เกื้อออกไปแล้วอะมันเท่มากหนูเสียอาการนะพี่เขาเท่มากตอนที่เขาแบบเดินออกไปแล้วหนูยังเขินนะพี่ ในใจหนูคิดว่า พันแล้วก็น้องฝ้าย
นี่คิดว่าพันธุ์ว่าจะได้เพราะว่าเขามีความเซ็กซี่อยู่ในตัว
ต้องเป็นฝ้ายแน่ๆเลยที่ได้หมวก MVP
ทีมสวอนถ้าพร้อมแล้วเชิญเลือกเลยครับ
เชื่อเถอะว่าลำบากใจจริงๆนะครับ เพราะวันนี้มันทุกคนทำได้ดี และวันนี้ MVP เหลือคนเดียวครับ ขอมอบให้น้องฝ้ายครับ
เลิศ ฝ้ายเหมาะสม
รู้สึกดีใจกับฝ้ายมากๆเลยค่ะ
กำลังพอดี
ตอนแรกนางกังวลว่านางจะเต้น dancehall มาได้ไม่ดี พอเขาได้หมวก MVP ก็เหมือน รุ่นพี่ของเราได้เห็นความพยายามของฝ้ายแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยกับเขา
ขอบคุณตัวเองที่แบบพยายามซ้อมมา ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าคอยสอนท่าเต้นท่าไหนที่เราไม่ได้ ขอบคุณที่พี่กอล์ฟเป็นแบบให้คำแนะนำคุณแม่ให้คำแนะนำ
คุณแม่
โอ้ ในที่สุด
Happy
น้องฝ้ายใส่เลยใส่เลย
Call me banana
ต้องถามรุ่นพี่แล้วครับ วันนี้แทบจะไม่มีใครทำผิดพลาดเลยทำไมถึงเป็นน้องฝ้ายครับ
คือพี่เห็นการพัฒนาของเขาด้วยอะค่ะ คือมันจากที่เขาก็เคยที่แบบเคยไปอยู่ในรอบแก้ตัวด้วย แล้วคราวนี้มันมีการพัฒนาแปลว่าน้องฝ้ายมีความสู้ไงคะ มีความรักแล้วก็ไม่ถอย มันถีบตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีเพื่อนที่ support ที่ดี แล้วพี่นาก็เชื่อว่าจากความรักที่ทุกคนมีให้กับสิ่งที่ซ้อมกันมาอย่างหนัก มันก็เลยออกมาเป็นวันนี้ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะเรารู้สึกว่าเขาทำแบบมีความสุขเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องชนะหรือเขาจะได้ มันก็เลยได้ไงคะ
คือมันเป็นท่าเต้น dancehall ที่สวยมากสำหรับผมนะฮะปัวปัวปังปังเลยซึ่งวันนี้ฝ้ายจากที่แบบว่าแข็ง
ใช่
กลับมาคือการจะทำให้แข็งกลับมาอ่อนได้เนี่ยมันคือมันจะต้องไปละลายอะไรบางอย่างในตัวแบบพฤติกรรมในตัวหรือแม้กระทั่ง mindset ในตัวที่จะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ต้องเป็นน้องนะครับ
ขอบคุณทีมสวอนครับผม
แต่ละทีมมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เกณฑ์การตัดสินวันนี้ของผมก็คือดูจากความ smooth ที่สุดของโชว์นะครับ ทีมเวิร์กที่ดี inner ต่างๆ อะไรรวมๆแล้วนะครับ วันนี้
เสียใจแต่ไม่แคร์
ผมขอเลือกทีม
inner เสียใจแต่ไม่แคร์เขา inner มาแข่ง
สวอนครับ
ทีมสวอน
บอกตัวแรงมาก บอกตัวแรงมาก
ไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้
และผู้ชนะในรอบนี้นั่นก็คือทีมสวอนนั่นเอง สุดยอดมากๆยินดีด้วยครับ Good job Good job
ทุกคนมีความสามารถทุกคนเก่งในด้านของตัวเองอะแต่ที่เราเลือกทีม Swan เพราะว่าความเป็นทีมของเขาอะมันแข็งแรงกว่าเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่าทีมเนี้ยไม่มีคนเก่งนะทีมเนี้ยมีแต่คนเก่งๆแต่แค่ทีมนั้นเนี่ยมาเฉือนชนะกันตรงที่ความเป็นทีมของเขามันแน่นกว่าเท่านั้นเอง
เติมลิฟต์เหรอ
ขอบคุณทีมฟ็อกซ์ครับผม
เขินหัวใจใต้ตา
มาถึงเวลาบีบหัวใจของทีมยูนิคอร์นแล้วครับ คุณจะต้องเลือก trainee หนึ่งคนจากในทีมที่จะถูกหักคะแนนไปในรอบนี้
หนูอะแอบกังวลว่าเอ้ยเป็นหนูหรือเปล่า คือหนูอะรู้สึกว่าหนูก็พยายามสุดแล้วแบบคือหนูแบบทำเต็มที่แล้ว
คิดหนักมากว่าใครจะโดนหัก หนูก็เลยแบบเผื่อใจไว้ทุกๆอย่างมากๆเลย
ทีมยูนิคอร์นครับ เชิญเลือกครับ
อย่างแรกเลยผมไม่รู้สึกว่าเราแพ้
ใช่
ผมรู้สึกว่าเราแพ้ ผมรู้สึกแค่ว่ามันยังไม่อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาของเรา
ถูก
ถ้าผมจำเป็นจะต้องให้ใครสักคน ผมอยากจะให้เขาเก็บมันเป็นแรงผลักดันในรอบต่อไป
โอ้ยพี่สแตมจะร้องไห้
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
ไมเหมียวครับ
น้องไมเหมียวนะครับ น้องไมเหมียวส่งเสียงให้หน่อยส่งเสียงให้หน่อย
แขนแดงสองคนเลยอ่ะ
น้องไมเหมียวจะถูกหักแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับ
ไม่สามารถกั้นอยู่แล้วอะเหมือนเราก็รับแรงกดดันมาค่อนข้างเยอะกับการซ้อมกับคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยคือด้วยที่ว่าแบบเราก็สนิทกับไมเหมียวด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเสียใจ
ใจสลาย
มากๆค่ะ
พี่โคตรเสียใจเลยที่ต้องทำอย่างนี้แต่ว่ามันก็เป็นกติกานะครับ แล้วก็ ผมเสียใจที่ต้องทำแต่ผมไม่ได้เสียใจว่าน้องจะให้ไปแล้วเสียกำลังใจผมรู้ว่าไมเหมียวจะต้องสู้
ใช่
ผมรู้ว่าไมเหมียวได้ไปเหมือนในรอบแรกที่ไมเหมียวกลับมาแล้วมันดีมาก ผมรู้ว่าไมเหมียวรับสิ่งนี้ไปแล้ว รอบหน้าไมเหมียวจะต้องดีขึ้นอีกเยอะๆซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำได้แน่นอน
ถูกค่ะ เชื่อเหมือนกัน สู้
เออ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของทุกๆคนก็จะเอาพยายามกลับเอาไปปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ค่ะ ก็โชว์หน้าจะพยายามให้ดีกว่านี้แล้วก็ให้ทุกคน enjoy กับโชว์ของหนูให้ได้ค่ะ
เย้
ดีมากๆครับ
ชอบ part นี้มาก part ที่แพ้แล้วก็อักกระอ่วนเนี่ยชอบมาก มันเป็น moment ที่แบบว่ามันไม่ได้ปั้นอ่ะเขาเลยไปป้าเป็น moment ที่แบบว่า เราแพ้จริงๆเหรอวะ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปดี แล้วเราจะพูดกับเด็กยังไงดี เข้าใจปะเออ ตรงนี้มัน real มากชอบ
ไปกับโชว์แบบไหนรูปแบบยังไงนะครับ ติดตามใน4EVE Girl Group Star รอบ Group Performance
ก็ถึงแม้ว่าพวกเราจะถูกหักคะแนนไปถึง 2 รอบนะคะแต่ว่าพวกเราก็ยังมี
โอ้ยฉันชอบการที่ทุกแบบ เนี้ยทุกคนแบบ
กำลังใจจาก
ขึ้นมา
ให้กำลังใจกันขึ้นมาแบบ
เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ทั้งรุ่นพี่ทุกๆคนด้วยค่ะแล้วก็จะสู้ต่อไปแล้วก็จะ พัฒนาทำให้เราแบบ
Let's gonna la
แข็งแกร่งยิ่งขึ้นค่ะเราจะพยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุดสำหรับพี่สแตมกับพี่หวายค่ะ
โอ้ยพี่วาย
โอ้แต่ละให้เขาร้องไห้กันแบบ
สิ้นสุดการแข่งขันระหว่างทีมยูนิคอร์นและทีมสวอนและเป็นอีกครั้งที่ทีมสวอนสามารถเอาชนะไปได้ทำให้เด็กฝึกของทีมสวอนยังไม่มีใครถูกหัก
แต่
แม่ของมันนะ
คะแนน ส่วนทีมยูนิคอร์นต้องเลือกหักคะแนนเด็กฝึกเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องไมเหมียวเตรียมพบกับการแข่งขันแมตช์สุดท้ายของรอบ
โอ้อีกสามคนอ่ะ ทีนี้มีแค่หน้าคนเดียว
Group Performance ที่ทั้ง3ทีมทุ่มสุดตัว
Good performance
ทีมยูนิคอร์นกับโชว์สดใสน่ารักที่ทำให้รุ่นพี่ต้องเต้นตาม
โอ้แต่ละชนะ เห็นเลยอ่ะ
ทีมสวอนกับโชว์ซาบซึ้งกินใจที่ทำให้ใครๆก็คิดถึงเพื่อน
เออซ่อนกิน ไม่แพ้อีกแล้วกูว่า feeling เออ
ทีมฟ็อกซ์กับโชว์พลังล้นเหลือ
เน็ตฟอกต้องอย่างนี้
ที่ทำให้เวทีลุกเป็นไฟ
ว้าว
มันมา
ตายมาตายมาก
โอ้ เลิศ
ใครจะชนะในศึกครั้งนี้ ห้ามพลาด
อันนี้แข่งกันสามเลย
ใช่
แล้วก็แบบเอ้ยมัน dramatic อยู่นะ
เออนิดนึงนะ
รายการมันก็ dramatic ของมัน
เอ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่ามีเวลาแบบบิว2-3
อ
ชั่วโมงแต่ภายใน1 ชั่วโมงมันก็ dramatic ของมันแล้วก็ทำให้เราดูแล้วเราก็อินไปได้อยู่
ใช่
ใช่
week หน้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาคนออกเลยหรือไม่ week หน้าผลสรุปแล้วว่าต้องมาติดตามชมกัน
ก็เห็นด้วยกับการตัดสินนะ
เห็นด้วยก็ไม่ได้แบบว่าจะไปชวนตีที่หนึ่งตะวันนาก็แพ้ได้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชัยนาด้วยชัยนาสู้ๆนะ
เออไชน่าเจโยเจโย
เออ อืม
โอเคค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าทุกคนนะคะชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ทุกวันจันทร์แน่นอนเลยกับ 4EVE Girl Group Star นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอไปชาลาลาลากันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย I gotta.